สวัสดีครับ ศึกษาพระสมเด็จวันนี้นะครับจะมาอธิบายถึงเรื่อง กายภาพของเนื้อพระที่เราไม่ควรจะเห็นแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่า เราศึกษานะครับ จากโครงสร้างการงอกของปูนเปลือกหอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยที่มีอายุน้อยนะครับ อายุ หนึ่งถึงสอง เดือน หรือว่ามีอายุเป็นพันๆปีลักษณะนี้นะครับ ลักษณะกายภาพการงอกบนเปลือกผิวของเขานะครับ มีโครงสร้างเดียวกันทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันในเรื่อง กายภาพและชั้นการทับงอกนะครับ ที่เราจะมองเห็นแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ แต่ลักษณะการงอกเรามองเห็นเหมือนกันทั้งหมดนะครับ จากการศึกษานะครับ เราจะต้องศึกษาจากเปลือกหอยที่มีอายุน้อยๆนะครับ ดูลักษณะการเกิดขึ้นใหม่ของหอยเขาเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ จนถึงพระที่มีอายุมากเป็นพันๆปีนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เห็นลักษณะการงอกครับ ของ กลุ่มของแคลไซต์อะลาโกไนต์นะครับ ที่เกิดขึ้นบนหอยจริงๆ เขาเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เขาเกิดขึ้นเป็นผลึกนะครับ ในลักษณะนี้ทับซ้อนกันนะครับ แต่ต้องมีอายุมากจริงๆ ถึงจะเป็นภาพแบบนี้ได้นะครับ อันนี้น่าจะมีอายุ ห้าพันห้าร้อย ปีนะครับ ตามที่เขาได้ศึกษามานะครับ อันนี้ผมไปดูที่ วัดเจดีย์หอยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ชมนะครับ จะมีลักษณะกายภาพของเปลือกหอยให้ดูที่ค่อนข้างหลากอายุจริงๆนะครับ แล้วก็ นำมาเป็นการศึกษาที่เป็นความรู้จริงๆนะครับ ถ้าท่านใดที่ อยากดูศึกษานะครับ เกี่ยวกับกายภาพของเปลือกหอยเก่าๆนะครับ ก็ลองไปชมได้นะครับ แต่ไม่ควรนำติดมานะครับ เนื่องจากเป็นสมบัติของ ของชาตินะครับ นะฮะเราถ่ายรูปแล้วก็ นำมาประกอบ ความรู้ของเรานะครับ เกี่ยวกับการงอกของ กลุ่มแคลเซียม คาร์บอเนตเท่านั้นเองนะครับ จริงๆดูง่ายมากนะครับ ถ้าท่านดูจากวัสดุธรรมชาตินะครับ เห็นไหมฮะ ลักษณะการงอกของเขานะครับ ไม่เห็นความเป็นหอยแล้วนะครับ จะออกมาเป็นปูนหมดเลยนะครับ ปูนงอกทับงอกคลุมทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ นี่คือเราประมาณอายุหอยไม่ได้เลยนะครับ บางท่านก็บอกว่าอายุเป็นล้านปีนะครับ แต่จริงๆก็ ที่เขาประมาณมาจริงก็เป็น ห้าพันห้าร้อย ปีนะครับ เห็นไหมฮะ ลักษณะการงอกเราก็ไปดูแค่พื้นผิวของเขานะครับ ว่า เขางอกขึ้นมาอย่างไรนะครับ ผิวแบบนี้นะครับ ก็คือผิวพระสมเด็จนั่นเองนะครับ ในกลุ่มของแคลเซียมคาร์บอเนตในก้อนหินนะครับ ในหอยนะครับ อย่างในก้อนหินนี่ก็ชัดเจนนะครับ เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ ถ้าหินที่มีอายุจริงๆนะครับเขาก็จะเหมือนเปลือกหอยนี่แหละนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นการล้างมาหรือทำความสะอาดมาอย่างไรก็ตามนะครับ ยิ่งมีการล้างนะครับ ก็ยิ่งมีการเกิดขึ้นใหม่อย่างรวดเร็วเห็นไหมฮะ คราบขาวๆฝ้าขาวๆที่เห็นอยู่นะครับ แล้วก็ใสๆแวววาวของแคลไซต์นะครับ เห็นไหมฮะ ผมถึงชอบ ส่องเปลือกหอยดูเปลือกหอยดูกายภาพของ ของการงอกนะครับ ในเปลือกหอยนะครับ ซึ่ง ประมาณชิ้นไม่ได้นะครับซึ่งมีอายุมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเยอะแค่ไหนนะครับเห็นไหมฮะ นี่คือเจดีย์ที่สร้างจากหอยนะครับ เราไปดูนะครับก็จะเห็น ความ สวยงามนะครับของการงอกของหอยในลักษณะต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะ มีเยอะอย่างนี้นะครับ ต้องศึกษาจากวัสดุที่เป็นเนื้อเดียวกันเท่านั้นนะครับขนาดเปลือกหอยแบบนี้นะครับ มองเห็นไกลๆยังถ้าคุณคุ้นเคยกับการการงอกหรือศึกษาของเปลือกหอยนะครับก็จะ ดูการงอกอย่างเดียวเลยครับคนอื่นอาจจะไม่ดูอย่างเรานะครับ จริงๆถ้าไม่มีพระที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเราไม่ต้องมาศึกษาพวกนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะลักษณะการเกิดนะฮะในเปลือกหอยนะครับที่งอกขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ถ่ายรูปมาให้ท่านชมเผื่อท่านใดไม่มีเวลาไปชมนะครับ นะฮะลักษณะการเกิดเป็นชั้นแบบนี้นะครับต้องใช้เวลานานมากนะครับ นะครับลักษณะการงอกแบบนี้นะครับเราไม่ไปดู ชั้นทับซ้อนอะไรมากมายนะครับดูแค่ว่าเปลือกผิวนี่ฮะ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นบน บนผิวพระสมเด็จที่สร้างจากปูนเปลือกหอยจริงๆเท่านั้นนะครับ นะฮะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะศึกษา จากหลักการไหนก็ตามนะครับลองอศึกษา สิ่งนี้ไปเพิ่มเติมนะครับ เป็นการวิธีการดูเนื้อที่ง่ายและก็ดูง่ายนะครับถ้าทำความเข้าใจได้นะครับ ข้อดีของการศึกษาเรื่องการงอกนะครับของ แคลเซียมคาร์บอเนตในเปลือกหอยนะครับจะทำให้เราเข้าใจเรื่องกายภาพพระที่เราจะมองเห็นที่แตกต่างนะครับจากที่เราจำมานะครับ ส่วนใหญ่ที่ท่าน ศึกษาใหม่ๆนะครับหรือทำความเข้าใจกับพระสมเด็จใหม่ๆนะครับก็จะ จำภาพว่าผิวแบบนี้นะครับที่ท่านอื่นสอนมานะครับพระสมเด็จแท้ผิวเป็นแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ พอท่านไปเห็นกายภาพพระ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ท่านจะไม่เข้าใจนะครับว่านี่คือพระแท้หรือไม่นะครับฉะนั้นถ้าเห็นลักษณะการงอกนะครับ เหมือนปูนเปลือกหอยที่เกิดขึ้นในเปลือกหอยจริงๆนะครับ ท่านก็มั่นใจว่าเป็น พระที่สร้างจากปูนเปลือกหอยแล้วนะฮะแต่สิ่งที่จะดูเพิ่มเติมก็คือพุทธศิลป์นะครับ ส่วนความเก่าดูง่ายนะครับความเก่านะครับนี่ก็คือชั้นทับซ้อนของเปลือกหอยนั่นเองนะครับ ก็จะมีความเก่าจาก ชั้นทับซ้อนของการงอกนะครับ หนึ่งมีการงอกจากปูนเปลือกหอยจริงๆสองมีความเก่าจากชั้นทับซ้อนนะครับสามก็คือพุทธศิลป์นะครับ เราก็ต้องนำมารวมกันนะครับ ทำให้เรา ศึกษาพระแท้ได้ง่ายนะครับแล้วก็ เป็นมรดกให้ลูกหลานได้ชม ของแท้นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะลักษณะชั้นของการงอกนะครับ จากเปลือกหอยนะครับนี่คือ ความรู้ที่เราจะศึกษาจากเปลือกหอยนะครับ นะฮะอันนี้อายุ เมื่อเป็นพันๆปีก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมฮะ ความสวยงามของการงอกนะครับการเกิดขึ้นของธรรมชาตินะครับ สิ่งนี้ผมว่าเลียนแบบไม่ได้นะครับ ลักษณะของธรรมชาตินะจะเลียนแบบนะครับ มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะลักษณะการเกิดขึ้นบนชั้นเก่าชั้นใหม่ทับซ้อนกัน นะครับหลากอายุนะครับสิ่งพวกนี้เราเห็นในผิวพระสมเด็จทั้งนั้นนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าท่านเข้าใจเรื่องการงอกจริงๆนะครับไม่ว่าพระจะล้างมาหรืออยู่ในกายภาพ การเก็บแบบไหนก็ตามนะครับ ก็จะเหมือนกันทีนี้ วันนี้จะเล่าถึง สิ่งที่เราไม่ที่เราไม่ควรเห็นนะครับ ใน พระสมเด็จนะครับนั่นก็คือเป็นพระใหม่นะครับที่สร้างขึ้นมา จาก วัสดุสารสังเคราะห์นะครับเดี๋ยวจะให้ดู องค์ที่ องค์เต็มก่อนนะครับ โมเดลที่ผมจะให้ดูนะครับนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อนี้ทั้งนั้นนะครับ นะครับนี่คือเนื้อ เนื้อ สารสังเคราะห์นะครับแล้วก็ ยังไม่ได้แต่งสีอะไรมากมายนะครับเห็นไหมฮะ เราดูเหมือนลักษณะการงอกนะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ อันนี้คือยังไม่แต่งสีให้สวยงามเท่านั้นเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ ไม่ได้เกิดขึ้นจากปูนเปลือกหอยนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพพันเท่าหรือ เพื่ออธิบายให้เข้าใจง่ายก่อนนะครับ สิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นเลยในพระสมเด็จนะครับที่สร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับเมื่อเราขยายด้วยกล้อง หนึ่งพัน เท่านะครับ นะฮะจะเห็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือลักษณะของการเกิดขึ้นมาอย่างไม่เกี่ยวข้องกับผิวด้านข้างเลยนะครับเห็นไหมฮะ ลักษณะการงอกของปูนนะครับถ้าท่านดูคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ในพระสมเด็จนะครับเกศโยหรือ สมเด็จวัดระฆังนะครับหรือพระสมเด็จบางสมพรมนะครับผมได้ทำคลิปมาแล้วนะครับ ลองไปดูลักษณะภาพพัน เอ็กซ์ นะครับหรือ จริงๆควรวัดจากเปลือกหอยนะครับเปลือกหอยมุกที่ขยายมา หนึ่งพัน เท่านะครับ กายภาพที่เราไม่ไม่ไม่เจอเลยในในเปลือกหอยเลยคือกายภาพแบบนี้ครับ ก็คือ เป็นผิวที่เรียบนั่นเองนะครับก็คือมีสีเดียวไม่มีการไล่โทนสีแล้วก็ ไม่มีเส้นๆลายๆในเนื้อนั่นเองเห็นไหมฮะ ลักษณะความเรียบของผิวจะเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมฮะ พวกนี้ไม่ควรเห็นใน พระสมเด็จเมื่อเราส่องด้วยกล้องกำลังขยายสูงๆจริงๆนะครับ ลักษณะความหดเหี่ยวนะครับมีให้เห็นนะครับแต่ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ความหดเหี่ยวของพระแท้จะต้องมีเส้นๆเป็นปุยๆก้อนเมฆนะครับอยู่ใน ทุกๆจุดนะครับเนื่องจากเขาเกิดขึ้นทีละหนึ่งโมเลกุลนะครับลักษณะนี้ก็คือเรียกว่าผิวเรียบและก็เป็นสีเดียวนะครับไม่มีการไล่โทนสีไม่มีการไล่ชั้นทับซ้อนนะครับเห็นไหมฮะ บริเวณรอยปิลานไม่มีการงอกเชื่อมต่อกันนะครับ นี่คือนะครับ ความเรียบของตึงของผิวนี่เองนะครับเห็นไหมฮะ เรียบตึงหมายถึงเราดูแล้วนะครับก็จะมีสีเดียวนะครับไม่มีการไล่โทนสีไม่มีปุยก้อนเมฆไม่มีเส้นลายในเนื้อนะครับแค่นี้เองนะครับวิธีดูง่ายๆเห็นไหมฮะ ในกายภาพพระนะครับเห็นไหมฮะความเรียบตึงนะครับ รอยปิลาไม่มีการงอกเชื่อมต่อนะครับก็คือมีสภาวะที่นิ่งตลอดนะครับ จริงๆมีการงอกนะครับถ้าผสมด้วย วัสดุที่งอกได้นะครับอย่างกลุ่มของพวกยิปซัมนะครับก็มีนะครับฉะนั้นดูชั้นทับซ้อนและปุยก้อนเมฆดีๆนะครับเห็นไหมฮะ ผิวเรียบตึงนะครับ อันนี้โดดขึ้นมาเลยไหมฮะจะเป็นสีเดียวในลักษณะนี้นะครับ ในเปลือกหอยนะครับจะไม่มีแบบนี้นะครับ นะฮะความเรียบตึงนะครับ นะพื้นผิวด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมความทับซ้อนก็จะไม่มีนะครับนี่คือ ผมเรียกว่าการงอกอายุเดียวคือสร้างขึ้นมาครั้งเดียวแล้วครับแล้วก็ปล่อยให้ธรรมชาติทำให้เขาเก่าขึ้นมาแต่ไม่มีการพัฒนาการของเนื้อ หมายถึงไม่มีการงอกนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะ เป็นสีเดียวมาลักษณะนี้นะครับไม่มีชั้นทับซ้อนไม่มีปุยก้อนเมฆนะครับเห็นไหมฮะ ดูง่ายๆแบบนี้นะครับความเหี่ยวแบบนี้อย่าไปสนใจนะครับถ้าไม่มี กลุ่มของปุยก้อนเมฆอยู่ด้านล่างนะครับ นี่คือความเหี่ยวจากจากบล็อกนะครับหรือ พลาสติกนะครับโดนอบร้อนนั่นเองนะครับนะฮะความเหี่ยวแบบนี้ไม่ใช่นะครับ เห็นไหมฮะลักษณะความแวววาวนะครับเขาไม่มีความธรรมชาตินะครับ นะร่องปริลานไม่มีการเชื่อมต่อกันของการงอกนะครับ นะฮะสีเดียวโดดๆขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ สิ่งที่เราไม่ควรเห็นในพระแท้นะครับลักษณะนะครับก็เหมือนกับ การงอกนะครับในรอยปิลานนะครับ แต่การงอกจริงๆต้องมีการไล่โทนสีจากนี่มานี่ด้วยซ้ำนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้คือความธรรมชาติเขาไม่มีนะครับก็โดดขึ้นมาเลยนะครับ มวลสารแบบนี้ไม่ควรเห็นนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับก็จะมีการงอกล้อมนะครับเนื่องจากเขามีการอยู่กันมานานนะครับ นี่คือพลาสติกและก็ทำให้เหี่ยวนะครับ จุดนี้นะครับไม่มีปุยก้อนเมฆไม่มีเส้นลายๆในเนื้อนะครับเห็นไหมฮะ ทุกจุดนะครับนี่เรียกว่าผิวเรียบตึงนะครับ ความเหี่ยวที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับเห็นไหมฮะเป็นสีเดียวทั้งหมดเลยนะครับ พวกนี้นะครับไม่มีความเป็นปุยเมฆปุยฝ้ายนะครับเป็นสีเดียวนะครับเห็นไหมฮะ นะครับมีลักษณะของความสูงสูงต่ำๆนะครับแต่เนื้อแบบนี้เป็นเนื้อเนื้อหยาบนะครับ เนื้อพระสมเด็จแท้นะครับเป็นเนื้อที่เกิดขึ้นจากปูนเปลือกหอยที่งอกทีละหนึ่งโมเลกุลจะต้อง มีความนุ่มเตือนุ่มตาแล้วก็มีความละเอียดนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะ ก้อนแบบนี้นะครับเป็นผิวการงอกอายุเดียวนะครับเห็นไหมฮะ นะเหมือนกันทั้งหมดนะครับเห็นไหมฮะ เราไม่ควรเห็นกายภาพแบบนี้นะครับ นะมวลสารแบบนี้นะครับ แต่งขึ้นมานะครับแล้วก็ผิวการงอกอายุเดียวนะครับเส้นลายๆในเนื้อไม่มีนะครับปุยก้อนเมฆไม่มีนะครับ ส่วนนี้คือความ พยายามทำขึ้นมาฮะลักษณะให้มีคราบกรุมีอะไรนะครับแต่นี่คือความเลอะเทอะที่ ทำให้เป็นระบบเป็นโครงสร้างไม่ได้นะครับ ความหดเหี่ยวก็ เป็นลักษณะของการแต่งขึ้นมานะครับเนื่องจากไม่มีปุยก้อนเมฆรองรับนะครับ ความหดเหี่ยวของ อะลาโกไนต์หรือแคลไซต์จะไม่ใช่ลักษณะนี้นะครับนะฮะ นี่คือความเหี่ยวที่เป็นผิวที่หยาบนะครับไม่มีความละเอียดนะครับ แล้วก็ เม็ดขาวๆแบบนี้นะครับไม่ควรเกิดขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ นะนี่จะเป็นเม็ดพลาสติกนะครับหลายท่านเข้าใจว่าเป็นผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณนะครับก็จะต้องมีการ พัฒนาการกับเนื้อการงอกของปูนด้วยนะครับเนื่องจากเขาอยู่ด้วยกันมานานเป็นร้อยปีนะครับ เห็นไหมครับเม็ดแบบนี้นะครับ จะต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะครับสังเกตว่าเขาอยู่ใครอยู่มันนะครับเห็นไหมฮะ นะครับลักษณะของความไม่เป็นระบบในการงอกเห็นไหมฮะ พยายามที่จะทำมาหลายๆสีนะครับแต่เมื่อเราขยายนะครับทั้งการลงรักปิดทองต่างๆนะครับเห็นไหมฮะ มันจะดู ไม่เป็นโครงสร้างแล้วก็ผิวก็จะไม่นุ่มตานั่นเองนะครับ นี่คือความหดเหี่ยวนะครับ ที่สร้างขึ้นมาจากอายุเดียวเห็นไหมฮะเป็นโทนสีเดียวนะครับนี่ก็เป็นโทนสีเดียวนะครับ เนี่ยครับลักษณะของความหดเหี่ยวแบบนี้นะครับ และเป็นโทนสีเดียวนะครับถ้าเป็นความหดเหี่ยวจริงๆนะครับ พวกนี้จะเห็นเป็นปุยก้อนเมฆขึ้นมานะครับเป็นเม็ดๆเส้นลายๆเล็กๆในเนื้อเลยนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือลักษณะของคราบทานะครับเห็นไหมฮะ ด้านล่างนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นจากอะลาโกไนต์หรือแคลไซต์นะครับ สิ่งที่เราไม่ควรจะเห็นเลยนะครับเห็นไหมฮะ ความเป็นธรรมชาติจริงๆดูไม่ยากนะครับ ทีนี้ ถ้าเราดูจากพระที่ เขาทำขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะ พระแท้นะครับจะต้องมีความสะอาดนะครับ นะลักษณะการดูคราบกรุนะครับ คราบกรุจริงๆนะครับ ควรจะงอกขึ้นมาพร้อมกับปูนนะครับแล้วก็ ผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกันนะครับจะไม่ได้อยู่ใครอยู่มันในลักษณะนี้นะครับ ผิวพระอยู่ต่างหากนะครับ คราบ ของ คราบกรุนะครับ ก็ลอยอยู่บนผิวนะครับเห็นไหมฮะ ลักษณะนี้นะครับนี่คือพระที่สร้างอายุเดียวนะครับไม่มีการงอกทับซ้อนของปูนนั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะคราบกรุที่ลอยอยู่บนผิวนะครับ และเนื้อก็จะมีความแห้งกระด้างไม่มีความฉ่ำนะครับพระแท้ จะดูมีความละมุนตานะครับเห็นไหมฮะ ลักษณะของสีเดียวนะครับ สีเดียวนะครับเห็นไหมครับ มีความสดใสแวววาวนะครับคล้ายๆแคลไซต์นะครับแต่ไม่ใช่นะครับ นะลักษณะของ การโปะแต่งสีมานะครับนะฮะพระแท้จะไม่มีกายภาพแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ความแห้งกระด้างนั่นเองนะครับ พระแท้นะครับจะดูมีความฉ่ำนวลนะครับ จาก ที่เรามองไกลๆนะครับแล้วก็ถ้าขยายภาพออกมาก็จะเห็นลักษณะของปุยก้อนเมฆ ในลักษณะของการงอกนั่นเองนะครับ ส่วนลักษณะของฝ้าขาวแบบนี้นะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นจากในเนื้อนะครับลอยอยู่บนผิวแบบนี้นะครับ นะฮะเขาจะทำเป็นพระอายุเดียวก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มวลสารนะครับเราไม่ควรเห็นนะครับเห็นไหมฮะเนื่องจากมีการปกคลุมของการงอกของปูนนะครับ ก็ควรจะปกคลุมมวลสารไปด้วยถ้าเห็นก็เห็นเป็นตะคุ่มตะคุ่มนะครับไม่ชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่คือการงอกเป็นก้อนๆใครก้อนมันนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็งอกเป็นแผ่นเห็นไหมครับ นะ ดูลักษณะการงอกเป็นแผ่นนะครับ ไม่มีการ เกี่ยวเนื่องเชื่อมต่อกันเลยนะแผ่นนี้แยกจาก ชั้นนี้นะครับจริงๆเขาจะต้องเชื่อมต่อกันนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันนะครับทั้งคราบ อะลาโกไนต์และแคลไซต์นะครับ อันนี้ก็ คล้ายๆกับพระล้างมานะครับ แต่เขามีความเรียบตึงนะครับเห็นไหมฮะเป็นสีเดียวเป็นสีเดียว ไม่มีการไล่โทนสีผิวไม่มีการ เป็นลายๆในเนื้อเลยนะครับนะฮะ นะฮะเหมือนกันทั้งหมดจริงๆถ้าทำความเข้าใจกับ พระ ที่สร้างมาอายุเดียวนะครับเนื้อเขาจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะฮะเนื่องจากเป็นวัสดุสารสังเคราะห์มันดูง่ายอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมฮะลักษณะนี้หลายท่าน บอกว่าเป็นเนื้อโกเดนะครับซึ่งก็ไม่เคยได้ยินเนื้อนี้นะครับเป็น เคยได้ยินแต่เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ แก่ปูนแก่ผงหรือแก่น้ำมันเท่านั้นเองนะครับแก่น้ำมันก็เป็นเนื้อเทียนชัยนะพวกนี้นะฮะ เห็นไหมฮะความกลมกลืนของผิวด้านล่างกับผิวด้านบนนะครับ แตกต่างกันอย่างมากนะครับแล้วก็ ความนุ่มตาละมุนเป็นเส้นลายๆในเนื้อไม่มีนะครับนี่คือความกระด้างทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นสีเดียวนะครับไม่มีการไล่โทนสีไม่มีการไล่ชั้นทับซ้อนนะครับ ถ้าเราศึกษานะครับดูเปลือกหอยบ่อยๆก็จะเข้าใจนะครับเห็นไหมฮะ ลักษณะของอ ความไม่เป็นระบบในการงอกนะครับนะฮะ ไม่มี การงอกออกมาจากในเนื้อนะครับเป็นผิวที่อยู่ด้านบนตลอดนะครับ คือเขาไม่มีความนุ่มตานั่นเองนะครับเป็นของใครของมันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดขาวหรือจุดเหลืองนะครับ แยกที่กันอยู่ชัดเจนนะครับ อ่าอย่างนี้ก็ชัดเจนนะครับนะฮะ ผิวมีความเรียบตึงอย่างมากนะครับแล้วก็คราบอยู่ด้านบนนะครับรวมถึง ลงรักปิดทองเอ่ยนะครับ ไม่มีความกลมกลืนกันทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คราบสีขาวลอยอยู่บนผิวต่างหากนะครับ คราบโปะแต่งอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นไหมฮะ รอยปริลานทั้งองค์แบบนี้นะฮะส่วนใหญ่จะไม่เจอในพระสมเด็จนะครับ ถ้าจะมีรอยปริลานจริงๆนะครับก็จะมีการงอกนะครับ ในบริเวณนี้จะเป็นฝ้าขาวๆทันทีนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นฝ้าขาวนะครับ นะฮะ วิธีสังเกตอย่างง่ายนะครับ และก็ลักษณะปริลานนะครับ เขาจะไม่ปริลานในลักษณะนี้นะครับเขาจะปริลาน แบบงอกซ่อมแซมในตัวเองนะครับนั่นคือธรรมชาติของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ผมมีพระกลุ่มนี้เยอะเนื่องจาก ไม่ได้ศึกษาก่อนเล่นนะครับฉะนั้นนะครับท่านที่จะ สะสมพระสมเด็จหรือเริ่มเข้ามาศึกษาพระสมเด็จใหม่ๆนะครับ ควรจะเรียนก่อนนะครับที่จะสะสมนะครับ เพื่อที่เราจะได้ ไม่เสียค่าใช้จ่ายสูงนั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะความเรียบตึงจากผิวนะครับสีขาวขึ้นมาลักษณะนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ โปะแต่งมาทำให้ดูเก่านะครับ อันนี้ความเก่าก็ ถ้าคนไม่เข้าใจเรื่องการงอกของปูนเลยนะฮะก็จะดูว่าเก่า แต่จริงๆแล้วนะครับนะฮะถ้าเราเข้าใจเรื่องการงอกจริงจะดูว่าใหม่มากนะครับ นะฮะลักษณะการแต่งคราบของ ของพระในกลุ่มนี้นะครับเห็นไหมฮะ ออกมาก็จะเหมือนเหมือนกันทั้งหมดนะครับกายภาพพระสมเด็จนะครับ มีกี่องค์ก็กายภาพไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นอย่าจำที่ภาพนะครับจำที่ลักษณะการงอกนะครับจากในเนื้อออกมานะครับ ท่านจะดูง่ายและก็ดูว่า เป็นพระสมเด็จที่ถูกใช้มาในกายภาพแบบไหนถูกเก็บมาแบบไหนนั่นเองนะครับ นะฮะความเรียบตึงนะครับ แล้วก็คราบที่ไม่เป็น เนื้อเดียวกันกับพระนะครับนะฮะ อันนี้มีความเรียบตึงนะครับแวววาวนะครับ ถึงขั้นสะท้อนแสงเลยนะครับเลียนแบบการงอกของแคลไซต์นะครับแต่ถ้าดูดีๆนะครับเขาจะมีความแข็งมากนะครับจุดนี้จุดนี้นะครับ นะฮะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับมีความแข็งมากนะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็โปะแต่งสีออกไปนะฮะลักษณะการโปะแต่งสีนะครับ ก็จะ แยก ชั้นกันอย่างชัดเจนนะครับจริงๆคราบของน้ำมันตังอิ้วหรือน้ำว่านนะครับ เขาจะมีการแทรกขึ้นมาอย่างนุ่มนวลกับการงอกของปูนนะครับ มวลสารแบบนี้เราไม่ควรเห็นนะครับเห็นไหมฮะ นะแบบนี้ไม่ควรเห็นนะครับ ลักษณะความเหี่ยวที่เกิดขึ้นจาก กรรมวิธีด้านนอกนะครับไม่ได้เกิดขึ้นจาก ธรรมชาตินะครับ สิ่งนี้นะครับมวลสารแบบนี้ไม่ควรเห็นนะครับ ต้องเกิดขึ้นมาจากในเนื้อเท่านั้นนะครับในพระสมเด็จก็มีนะครับแบบนี้แต่ว่าออกมาจากในเนื้อนะครับนะฮะมวลสารโดดๆขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ไม่ควรเห็นนะครับ นะฮะแบบนี้นะครับนะฮะมวลสารแบบนี้นะครับ นะฮะ เขาเอาไว้ให้ท่านที่ชอบศึกษามวลสารดูนั่นเองนะครับ ลักษณะการงอกของปูนนะครับนะฮะ เป็นก้อนใครก้อนมันไม่มีการเชื่อมต่อกันในเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ ความเชื่อมตัวของปูนนะครับเขาเชื่อมกันทั้งองค์นะครับนะฮะ จะเป็นเหมือนกับเป็นผิวใครผิวมันเลยนะครับแล้วก็ทำให้ปริลานนะครับ รวมทั้งความสวยงามของพุทธศิลป์นะครับก็สามารถบ่งบอกได้นะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ เป็นกายภาพเดียวกันกับองค์นี้นะครับเพียงแต่ว่ามีการ แต่งสีที่แตกต่างกันนะครับรอยปริลานในพระสังเกตให้ดีนะครับ รอยปริลานถ้ามีนะครับในพระแท้ก็จะมีการงอกซ่อมแซมในผิวนี้อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นคราบที่ โปะแต่งขึ้นมาอยู่บนผิวนะครับ นะฮะไม่ว่าท่านจะ ศึกษาจากหลักการไหนก็ตามนะครับ ก็ลองศึกษาเพิ่มอีกหลักการหนึ่งก็คือหลักการงอกของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับที่เป็น วัสดุที่ใช้สร้างพระสมเด็จนั่นเองนะครับว่า เขามีกายภาพพัฒนาการเปลี่ยนแปลงทางผิวอย่างไรบ้างนะครับ อลองศึกษาจากเปลือกหอยนะครับเนื่องจากเปลือกหอยนะครับ หาง่ายนะครับแล้วก็ มีกายภาพให้เราเห็นที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ นะฮะผมถึงชอบส่องเปลือกหอยมา เป็นปีแล้วครับนะฮะ นะฮะกายภาพของเปลือกหอยเห็นไหมฮะ เหมือนจะดูไม่สะอาดนะครับแต่เขาเกิดขึ้นอย่างมีระบบนะครับ ไม่มีจุดไหนที่จะเป็นแบบพื้นที่เรียบเลยนะครับ นะฮะทุกๆจุดนะครับบริเวณขาวๆก็จะขึ้นมาแบบเป็นปุยเมฆปุยฝ้ายขึ้นมาในทุกๆจุดแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับเขาดูง่ายนะครับธรรมชาตินี่ดูง่ายมากนะครับเห็นไหมฮะมีชั้นหลากหลายเลยนะครับ นะฮะ เขาจะไล่โทนสีแล้วก็เป็นธรรมชาติลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราดูบ่อยๆนะครับจากตาเปล่าก็ตามหรือกล้องกำลังขยายเท่าไหร่ก็ตามนะครับเห็นแบบนี้ก็คือว่าอ๋อเป็นการงอกขึ้นมาจากในเนื้อนะครับ เห็นไหมฮะจากในเนื้อหมดเลยนะครับ ความไม่สะอาดนะครับเราก็ดูคล้ายๆกันนะครับ แต่พอเรามองจากกายภาพแบบนี้นะครับก็เหมือนพระที่เขาแต่งแต่งขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราดูดีๆนะครับก็จะเห็นลักษณะของความเป็นระบบนะครับ การอยู่ขึ้นมาเกิดขึ้นมาอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นคราบอะไรที่มาติดก็ตามนะครับ นะแต่สิ่งที่เราจะดูก็คือกลุ่มพวกนี้นะครับ เห็นไหมฮะเกิดขึ้นมาในเนื้อเขาดูง่ายๆแบบนี้ขึ้นเองนะฮะ เป็นปุยเมฆปุยฝ้ายแล้วก็ ไม่เป็นแผ่นไม่เป็นก้อนนะครับอยู่กันอย่างธรรมชาติเห็นไหมฮะ อย่างชิ้นนี้ก็ศึกษาได้อย่างดีนะครับกับ พระในกลุ่มที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเห็นไหมฮะ เขาจะต้องมีคราบโปะขึ้นมาทีนี้ก็ดูว่าคราบโปะเป็นคราบการงอกของปูนแบบนี้หรือไม่นะครับ จริงๆดูดู ดูความธรรมชาติเนี่ยดูง่ายนะครับ ชั้นทับซ้อนต่างๆนะครับ นะฮะ กลุ่มพวกนี้จะใช้ดู พระที่ ที่ แต่งผิวมานะครับนะฮะ ลักษณะของแคลไซต์นะครับ ดูง่ายนะครับ นะฮะ ความเป็นธรรมชาติเนี่ยดูง่ายมากเห็นไหมครับ นะฮะจะไม่มีอะไร ผิดเพี้ยนตาเราเลยว่ามัน เป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามานะครับเห็นไหมฮะ แม้ผิวตัวนี้ก็จะมี คราบอะไรมาติดมากมายนะครับแต่ลักษณะการงอกของปูนก็จะต้องมาคลุมกันเป็นแบบ ธรรมชาตินะครับธรรมชาตินะครับเห็นไหมฮะ ผิวไม่มีเรียบตึงเลยครับก็คือมีความสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ เกิดขึ้นทีละหนึ่งโมเลกุลนะครับเนื้อมีความละเอียดเท่านี้เองที่จะมองนะครับสังเกตนะครับนะฮะระบบมองภาพรวมนะครับก็จะ ไม่มีความแข็งกระด้างนะครับมีความละมุนแม้แต่คราบที่มาติดและการงอกทับของปูนนะครับเห็นไหมฮะ ความแข็งกระด้างในในสิ่งนี้จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าใน กลุ่มของ พระโรงงานนะครับ หรือพระที่สร้างขึ้นมาใหม่เห็นไหมฮะเห็นความแข็งกระด้างไหมครับ เขาจะไม่มี ความนุ่มเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ เนี่ยฮะ ลักษณะของการเปรียบเทียบนะครับ ผิวเขาก็ นะครับสีคล้ายๆกันนะครับแต่ความความละเอียดและความนุ่มตาก็ต่างกันนะครับอันนี้ดูแข็งใช่ไหมฮะ นี่ครับศึกษาจากธรรมชาตินะครับค่อนข้างจะง่ายนะครับ ถ้าเราศึกษาจากเปลือกหอยนะครับ ยิ่งเยอะได้ยิ่งดีนะครับเราก็จะดูลักษณะกายภาพของ ของพระที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็ ลองศึกษานะครับ เป็น อีกแนวทางหนึ่งนะครับให้ท่านได้ศึกษาพระแท้นะครับเรื่องการงอกของ กลุ่มของแคลเซียมคาร์บอเนตในเปลือกหอยนะครับหรือในก้อนหินก็ตามนะครับ ลองศึกษาจากวัสดุพวกนี้ดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ